ตากำลังมา
ผู้ใดก่อน
จ้ะ
มาน้ำไผ่
ก็สินั่งแก็บมาประเดี๋ยวคือสั่งตัว
มาให้หยัง
บอกให้ฉันไปหาบฉันเลยว่าฉันสิฮอนแล้ว
มันมาเห็ดหยัง
สิมาเล่นตัว
เป็นบาเป็นไอมันมาให้หยัง เอียนตามมาอีดีติ เบิ่งกันเช็คแน่นี่ มันปวงมันอย่างเอียนตายไม่ให้เป็นมันไอมันมาเห็ดหยัง
สู่เพิ่ง หลับปะนะ ซุมื้อนี้มีดังสีเด้
แบบนี้ล่ะ
โอ้ยเพียแค่
มันมาอีตัวละ
มา
มันมาอีหลีเด้อมันไหลมาแล้วนี่รถนะ อีน้ำตามันกันเป็นห่วงพี่ชายเนาะอย่างพี่ชายถือข่มขืน
เออ เอาแม่ มาลา
น้ำตาลเป็นห่วงพี่ชายนั่งแก๊ปไปแม่เลยให้ต้าไปส่ง
เรื่องละ
ซ้อนสามไปกับแก๊ป เพื่อก็เป็นพ่วงเราไปภาพพ่วงไอ้พันพนีมาดู
เอา แก็บอีหยังสิ
เธอกับพ่วงไอ้พันพนีมาน้ำผ้าเอ้ย
นั่นก็ห่วงเจ้าเนาะ
เขาก็ที่พักผ่อน เอี่ยมต่างน้ำมัน เฮ็ดบาปมันให้ แค่ภาพก็ได้
เออ ซี่หนูเจ็บ
อย่าบอกว่าเอี่ยมต่างสามารถมาอีกเด้
เจ็บซื้อสะโพก
อ แผ่วเผาเอ้ย
โอ้นางมาว่าหันก็ดีแหม
เอาฮอดบักต้าฮอดน้ำตามาติดสองคนตีเขาจีบแพบงามแพบเอื่นอื่น
เออนั่นนั่นนั่นแม่แทนนั่นสามคนนั่น หูเลยนั่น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 เที่ยวแล้วนั่นบักตานางกลาง้นั่น
โอ เนาะ กูต้องงดเขาเนาะซุ่มเห็นเนาะอีดี มันยานพยาพิญญาณถือปน ถือข่มขืน มันจะเป็นใครเป็นมัดมึงไม่อย่างน้ำตาล
สงสารพี่
โอ้ยสุดนอน
จะร้องไห้
เพีย
แล้วมึงก็เป็นบัตรนะทีนี้
ก็ช่าง สงสารพี่
ดูจะ
นั่งได้อยู่ในตัว
ค่ะมึงก็เป็นบัตร มึงเกี่ยวเด้อเราเพียงว่าอะไร
ก็ช่าง เซเว่นอยู่ใกล้ๆเองซื้อน้ำซื้ออะไรก็ได้ตัว
นี่ดิ
กินยาก่อนนะ
ซื้อมามาครับนี่นะจ๊ะ
กูเป็นบาปต่อวันนี้เยี่ยมแต่ไม่กินอย่างทะเล
ก็อย่าเอามาปล่อยหมูนะจ๊ะ หนู จริงนะก็ตั้งใจว่าสิมาอยู่แล้วเพอเขาก็บอกกันอยู่แล้วว่าเขาจะมาต่อแม่นบ่แต่บัดนี้นี่
กระซาแบนลำโพงสุดฤทธิ์
พ่อมันแหน่พ่อมันแยกกันมันเลยบอกกันบ่รู้เรื่อง
มีลำโพงไหมล่ะอยู่ในรถเหรอ
มีไม่พร้อมแล้ว
นี่ชาติเลยพอ
จะร้องเพลงแม่งเลย
ลองแม่
แต่มึงไปนอนโหลดพักผ่อน
รอวันนี้นี่
ที่แรกนั่นบอสบิ๊กชวนผมก็มาสิมาอยู่ผมอาบน้ำก่อนเนี่ยบอสว่าสั่น
เรา
ไล่สดได้อยู่
ก็เห็นคุยกันบักหลายคนว่าสีมาน้ำกันเหียง
บอสขออนุญาตครับเอาตรงทางผีดิ
มันงอมนะมั้ง
แล้วทีนี้น่ะหนูก็เลยทักหาไอ้บิ๊กว่าบรรยากาศดีไหมพี่นั่งคนเดียวพะนะห่วย
ดีเด้อเลิศเด้อ
หนูก็เลย
หนาว25 องศา
พี่บอกว่าพี่นั่งคนเดียวปุ๊บหนูเรียกแก๊ปเลยแล้วพี่ก็ไลฟ์
แล้วอีนี่ก็ร้องไห้
ร้องไห้อยู่บนห้องคนเดียว
เตยโศกเลยค่ะ
แล้วหนูก็ลงมาแล้วพี่แพรก็
เราเพิ่งรู้นะว่าน้อง
อยู่
นั่งอยู่
เราเพิ่งรู้ว่าน้องรัก
นี่เตยโศก
พี่แม่ขนาดนี้เพราะฉะนั้นแล้ว
ยุ่นยุปูนั่น
สมบัติที่เรามีต้องมาให้พี่หมดเพราะน้องรักพี่แม่ขนาดนี้
เรื่อง